ยาเสพติด มันบ่อนทำลาย ยาเสพติด ขอทุ่มเทอุทิศ ทั้งใจทั้งกาย จับพลานตลอด
ให้พี่หมายร้องอ่ะ ไอ้นี่ให้พี่หมายร้อง
<laughs>
รถนิยมอย่างเดียวแต่ว่าเป็นรถที่ ล้าง ตามใบสมุดคู่มือ นะ เราจะล้าง พูดตามนั้น โอ้ อันนี้ทุกคน อันนี้แก๊งใหญ่นะเนี่ย แก๊งใหญ่นะถ้ามี
นะครับในเรื่องของการสืบสวนติดตามแก๊งลักรถ ในลักษณะที่ ไม่สามารถใช้งานได้ก็จะไปซื้อเล่มมาจากนั้นก็จะตระเวนหารถที่มีลักษณะตรง แล้วก็นำขายสู่ตลาดรถมือสอง นะครับ คันแรกที่เราสืบสวนจับกุมได้อันนี้ลักไปแล้วเนี่ยใช้เวลา ไม่ถึง2 สัปดาห์สามารถทำสีเปลี่ยนเล่มมาได้มาอีก4 คัน ก็เป็นรถลักษณะเดียวกันนะครับเป็นขบวนการตั้งแต่คนลัก คน ต่อหมายเลขทะเบียน จุดคนที่เอาไปจำหน่ายนะครับอันนี้เป็นในเรื่องของแก๊งลักรถนะครับ อีกคดีหนึ่ง เมื่อวานนี้เวลา 9 นาฬิกาเศษจับกุมปืนอาก้าพร้อมแมกกาซีนกระสุน1กระบอกช่วงระยะ จากวันที่ 29 นะครับ2 วันเท่านั้นเราก็สามารถทำงานได้นะครับให้นำตัวผู้เสียหายมาดูและดำเนินการต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการได้ พูดคุยสื่อมวลชนครับ
นี่แสดงว่าต้องงานใหญ่ เดิมทีผมก็จะให้ทางท่านผู้การเนี่ยชี้แจงสื่อเอง ชุดทำงานด้วยนะครับผมต้องการมา การจับปืน อาวุธสงครามเนี่ย ถ้านะต้องการชื่นชมคนทำงาน เป็นไปตามนโยบายแล้วก็ท่านจะเห็นว่าถ้าเราจับไม่ได้เนี่ยพวกเราเอง นะครับอาจจะต้องสูญเสีย อาจจะต้อง
ในทีนี้ของทั้งแท่งแต่ว่าอาวุธปืนจะซ่อนไว้หลังเบาะ ท้าย
รถนี่เป็นรถที่มีการโจรกรรมด้วยใช่ไหมที่รายงานให้ผมทราบ คือมันได้ทั้งปืนได้ทั้ง มีที่มาที่ไปยังไงอะไรต่างๆครับอันนี้ชื่นชมนะอันนี้ชื่นชมมากผู้การ
ทำไว้เรียบร้อยนะ
ขึ้นลำแล้วใส่
ครับใส่แบ็คสติกไว้เรียบร้อยพร้อมที่จะใช้งานได้
ประสิทธิที่เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างทำได้ขนาดนี้นะ จำชื่อไว้นั่นนนทพงษ์อ่างทอง อย่าไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเหมือนอย่างผู้การใช่ไหม
ลูกน้องเก่าครับสมัยผมเป็นผบอยู่
กลุ่มแก๊งโจรกรรมรถยนต์ซึ่ง เป็นปัญหาของทุกหน่วยมาโดยตลอดสามารถไปเอา จากผู้เสียหายมาแล้วก็เอามาดำเนินการอย่างที่ทางท่านผู้การอธิบายได้
นะครับรถคันที่หายที่หน้าศาลากลางจังหวัดนอนไม่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ
ผมเป็นเจ้าของรถความดีไปเรื่อยๆวันหนึ่งความดีมัน กองใหญ่ขึ้นนะใครก็หยุด เราไม่ได้ใครก็หยุดเจ้าไม่อยู่อย่างที่สมเด็จ